ว่างมากใช่ไหมออกมาไลฟ์ต่อต้านคนอื่นเขาเนี่ยทำให้คนอื่นเขาแตกคอกันเนี่ย คุณเป็นคนไทยไม่ใช่หรอสลิมถ้ามึงเป็นคนไทยมึงทำประโยชน์ให้แผ่นดินไทยหน่อยนะคะไปช่วยเหลือน้ำท่วมไปเป็นอาสาสมัครมูลนิธิปฏิตึงก็ได้หรือไม่ก็ไปโบกจราจรกลางสี่แยกก็ได้มีประโยชน์กว่าตั้งเยอะ ยังมีประโยชน์กว่าแผ่นดินไทยอีกไม่ใช่อยู่ๆมานั่งไลฟ์ต่อต้านคนอื่นเขา แล้วอย่างเราจะบอกให้นะพี่น้องชาวเมียนมาไม่ได้ไปขี้รถหน้าบ้านของคุณคุณไม่ต้องมาต่อต้านได้ขนาดนี้รอให้คุณเป็นนายกก่อนค่อยมาไล่ให้หมดเลยถ้าคุณไม่พอใจใครคุณก็ไล่ให้หมดเลยแต่ตอนนี้มึงยังไม่ได้เป็นนายกและมึงไม่ต้องออกมาต่อต้านนะคะไม่มีประโยชน์ไม่มีใครให้ค่ามึงหรอกและพี่น้องชาวเมียนมาไม่ได้มาแย่งประเทศคุณ แล้วลูกหลานพี่น้องชาวเมียนมานะเกิดในเมืองไทยนะเขาก็เสียภาษีอยู่แล้วคุณไม่ต้องกลัวหรอกเขาไม่ได้เบียดเบียนไม่ใช่ว่าเขาไม่เสียภาษีเลยเขาเสียภาษีนะถ้าบ้านเมืองเขาดีขึ้นเมื่อไหร่เขาก็กลับบ้านเขาไม่มาปักหลักอยู่ประเทศไทยจนวันตายหรอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายเบอร์สุภูสุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวฝนชาแนลจ้าพี่น้องจ้านะคะ จากต้นคลิปเนาะที่สาวฝนเอามาให้เบิงเอามาให้ฟังกันเนาะพี่น้องนะคะ เป็นยังไงคิดเห็นจังใดแหน่แต่สำหรับสาวฝนเองบอกเลยว่าสาวฝนได้ยินแล้วสาวฝนก็บ่สำบายใจพี่น้องนะคะ รู้สึกไม่สำบายใจรู้สึกบ่ชอบนะคะรู้สึกบ่ชอบขี้หน้าสาวเมียนมาคนนี้เลยนะคะ สาวฝนมองว่าคำเว้าของเขาบ่น่าฟังนะคะ ยิ่งเป็นคำเว้าแบบมึงๆจั่งซี้ใส่คำเว้าที่มันบ่สุภาพอะค่ะ ใช้คำพูดที่ไม่สุภาพนะคะ แล้วก็มาเอิ้น ว่าสลิ่มสลิ่มอะ สลิ่มคืออิหยัง เนาะสลิ่มคืออะไรมีสิทธิ์อะไรมาเรียกคนไทยว่าสลิ่มบ่เข้าใจ สาวฝนบ่เข้าใจว่าเป็นหยังคนแบบนี้ถึงมีพื้นที่ยืนในประเทศไทย มีพื้นที่ยืนในประเทศไทยได้อย่างไรคนแบบนี้นะคะบ่เข้าใจคือกัน เธอรู้ได้ยังไงนะคะ เธอรู้ได้ยังไงว่าคนไทยไม่มีสิทธิ์ไล่เธอ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศประชาธิปไตยเด้ บ่คือจั่งบ้านเธอไม่เหมือนบ้านเธอนะคะ ไม่เหมือนประเทศเธอที่พวกเธอหนีหัวซุกหัวซุนมา หนีร้อนมาพึ่งเย็นน่ะ แต่คุณก็ยังไม่สำนึกบุญคุณข้าวแดง นะคะบ่สำนึกบุญคุณของประเทศไทยของเจ้าของประเทศนะคะ ทำไมเขาจะไม่มีสิทธิ์สอดส่อง เขามีสิทธิ์สอดส่องอยู่แล้วเขาเป็นเจ้าของประเทศเนาะเขามีสิทธิ์สอดส่อง เขามีสิทธิ์ที่จะเป็นหูเป็นตาให้กับบ้านเมืองของเขาอยู่แล้วนะคะ มันไม่ผิดอะไร นะคะ แต่เธอเนี่ย เธอเข้ามาทำมาหากินที่ประเทศไทย คือถ้าไม่มาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทย คนไทยเขาก็ไม่ว่าอะไรหรอก แต่ที่สำคัญที่เขาลุกฮือขึ้นมาต่อต้านตอนนี้ก็เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณมาตั้งแก๊งเป็นแก๊งเป็นแก๊งแล้วก็สร้างความเดือดร้อนนะคะ แทบจะยึดพื้นที่ทำมาหากินของคนไทยเลยนะคะ เขามีสิทธิ์อยู่แล้ว คนไทยเขามีสิทธิ์เป็นหูเป็นตาให้กับบ้านเมืองของเขาอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันคือความปลอดภัยนะคะ มันคือความมั่นคง เธอเป็นต่างด้าวนะคะ เธอเป็นต่างด้าว เธอลืมโตไปหรือเปล่าว่าเธอเป็นต่างด้าวนะสาว ทำไมถึงได้มั่นหน้ามั่นโหนกเนาะ มานั่งอัดคลิปว่าเจ้าของประเทศเขาได้จั่งใดนะคะ แต่ว่าล่าสุดเนาะพี่น้อง ล่าสุดสาวฝนก็ได้ข่าวว่าเรื่องของที่เธอมาอัดคลิปด่าคนไทยเนี่ย ถึงที่ทำงานแล้วนะ ถึงบริษัทที่นางทำงานอยู่นะคะ ก็หวังว่าคงบ่ออกมานั่งไหว้ปะงกปะงกไหว้สวยๆ แบบว่ารู้เท่าไม่ถึงการณ์ ขอโทษขออภัยนะคะ เหมือนทุกเคสที่ผ่านมานะ สาวฝนหวังว่าจะไม่เห็นภาพแบบนั้นนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเธอมั่นหน้ามั่นโหนกมากๆเลยเนาะ มั่นหน้ามั่นโหนกอีหลี มั่นใจจริงๆนะคะ ในการออกมาอัดคลิปว่าคนไทยแบบนี้นะคะ ในเมื่อนะคะ ในเมื่อเธอมั่นหน้ามั่นโหนกขนาดนี้ก็หวังว่าเธอจะรับสภาพได้กับสิ่งที่ตามมานะคะ ต้องยอมรับนะคะ กับสิ่งที่ตามมา มันมีผลแน่นอนนะคะ เพราะว่าคนไทยเขามีความสามัคคีกัน แล้วเขาก็รักประเทศชาติของเขามาก เขาใจดี แต่จะมาพูดดูถูกเขาไม่ได้ จะมาดูถูกประเทศที่คุณมาอาศัยอยู่ไม่ได้นะคะ คุณทำผิดแล้วแหละ คุณคิดผิดแล้วแหละ หวังว่าคุณคงไม่ออกมาพนมมือไหว้งกงกขอโทษนะคะ เตรียมใจไว้เลยนะคะ เตรียมใจไว้เลยนะ สาวเมียนมานะคะ เคสแบบนี้มันมีเยอะนะคะ มันมีเยอะนะคะ คนลาวเองก็เยอะที่ออกมาทำเคสแบบนี้ แล้วก็เจอดีกันทุกคน จบไม่สวยทุกคน